สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ นี่ครับมาหาอยู่หากินหน้าบ่าวหอยครับมื้อนี้แต่ว่าเจ้าของนาจะไปทางไหน ไปหาอยู่เฮียนบ่เห็นครับ เคยไปอยู่น้ำไห้น้ำสวนบ่างว่า มาใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้ใส่เบ็ดเงียบปลาหมึกแห้งเช่นเคยแหละครับ แต่ว่าผม เฮ็ดในอยู่ในกินเฮ็ดยำกินก่อนถ่าทีมงานก่อนบ่าวภูมิบ่าวของเขาใหญ่กันอยู่นี่นะครับ ครับผมวานผมไปเยี่ยมเซฟไซมาครับผมเขาเมืองกาฬสินธุ์มา เลยได้กั้งมาครับผม กั้งกั้งกั้งอันนี้ประมาณจักบาท เก้าสิบเก้าบาทครับผม นี่ครับเบิดนี่ อืม อืมนี่ครับ กั้งผมสิยำครับผม ยำกั้งเป็นตัวเลยนะครับบักนาว พริก ร้อย หากินกับบ่าวพุ่มครับ
ไปที่ย่านเนี่ย
ฮะ
ไปที่ย่าน
บ่บ่าวหนุ่งบ่
ที่ใส่อยู่
เดี๋ยว แม่นบ่ล่ะ <laughs> เอ้าบ่าวพุ่มมาไสครับเนี่ย
มาจะไปให้ว่าจะไปปิดเตาถ่านมาท่านได้ปิดอยู่
โอ้เป็นคนเอาทานครับผม
เอ้าไปทางไหนล่ะไล่
เดี๋ยวกลับมานะผมจะยำ กั้งครับผม เฮ็ดน้ำจิ้มราดไปเลย ยำกั้ง อืม
โอ้ก็ตัวใหญ่ดีเลยวะ
จังว่า ได้การเนี่ย
แก้วออกบ่ล่ะบ่นี่มันแก้วอ่ะ
อืมกินใส่ความสามารถเจ้าของรถ
โอ้
<laughs> ใส่เบ็ดแต่ว่ายังได้เงียอยู่ครับ
เฮ้ย กูลองเอาไปใส่เบ็ดเบิ่งจักหน่อย จักตอน
โอ้ย
พอแล้วเอาขายเอาหยังไปใส่ก็ได้เอาซุมันเป็นเนื้อไหม อาหารกินเสร็จแล้ว
เดี๋ยว เฮ็ดแบบนี้เข้าเนื้อเลย
เมื่อเขาหันมาแกะ
สิบ่
แกะกาบมันออกก่อน
อืมแกะก็ได้ก็ดีกัน โอ้แกะออกก็ดีกันวันอยากมี เออออก ช่องแข็งที่ข้าวเดียววะมีกินไหมเถอะวะ
ไม่ไม่
ซื้อมาวัน
โอ้ เจ้าเลยใส่ซองน้ำแข็งซองฟิตเลยบ่
อืม
เจ้าที่มาหอดเฮามันก็สดอยู่เนี่ย มันเต้นอยู่ตอนเจ้ามา
อืม บ่แล้วบ่ชดแล้ว
วางสั่น มันต้องมีกินธรรมดากูยันกินบ่เบิดมัน
เบิดเบิดบอสมีแล้วอีกอยู่ สวัสดีครับ ครัวหลังรถครับมื้อนี้ แกะกระดองออกก่อน
ต้องใช้บ่ได้ใส่ดอก
เป็นหยัง
โอ้บ่ได้ใส่อัน
เบ็ดบ่
บ่ได้ซีเบ็ดดอกวะ
อืม
คำ
น้ำตนจากๆอยู่
บ่มีเมียเหม็นเลย
เขาเอา ใส่ปลานิ่นไหมหมักใส่เลือด
เลือดหมู
อืม ที่หนึ่งด้วยกัน
บ่เหม็น
บ่เหม็นแล้วแต่ว่ามันกินดีอยู่
ข้าว
อืม
แต่ว่าซุ่มนี่ก็ว่าใส่ดีมันคงมาคักๆดอกนี่ โอ้ยล่ะ
อืม อันตรายอยู่เด้อ
ได้ก็กุ้งตัวนี้
อืม
เมื่อเราเลียดฟาดออกตัวนี้
แม่บ้านแม่เรือนกับอีกหลายมื้ออยู่ครับจังสิได้มากินนำหมู่ รักษาตัวของให้หายดีก่อน แล้วใกล้สิได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ
เอามาเราไป
บ่ใกล้ซื่อ เพราะ คุณหมอปลดน้ำแข็งอ้นกระปุกเกลือออกแล้ว ครับแกะเรียบร้อยครับตอนนี้ผมแช่น้ำเกลือไว้ ให้มันนุ่มให้มันเด้งขึ้นครับผม นะครับเดี๋ยวผมสิ บ่เดี๋ยวมีโคกมีสากเลยครับเดี๋ยวผมสิทุบใส่ในถุงนี่แหละเอาแบบง่ายๆคือเก่าแล้วครับ
มันปาดปาดบ่ขาดบ่เด้
ครับ
ปาดพอดีมันใกล้สิไม่ใกล้สิเนื่องนี่
ว่าง่ายๆครับผม โว้ยแตกไว้เถอะวะ
เขาดึงเลยบาดเดียว มันสิล้มลงไว้อยู่กันบัดบัด
บัวแตกเบิดตัวนี้
ตัดแบบใดนี่ตัด
เดี๋ยวเอาไหมครับเอาไหม
เป็นต้นหรือตัดเป็นท่อนมาขาย
ท่านมาขายนะ
ซุ้มใหญ่ๆด้านเฉียงยกนี่
โอ้นี่ครับมาแล้วครับฝรั่งก็มีมือนี่อ้าว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คอยรับเผาท่านนี่เพิ่นตัว
โอ้
แปดสิบเก้าซ่อง
หลานเจ้าเก่าซองเลยครับยินนี่ว่า
เห็นบ่
ล่างก็ซื้อบ่ได้นั่น
เอามาโลดเอามาล่างอีกโลด
นั่งอีกก็ได้ฮะ
ล่างอีกเนาะ
คอยรับอันเผาใหม่ใหญ่เพิ่นนะ
แก้วเบิดหรอกาบมัน
ครับผมแกะกาบครับสอรภูมิเรียบร้อยครับเดี๋ยวล่างอีกรอบก่อน
ทุกมันน่ะ
ฮอนคือจังผู้เฒ่าไหม
ทุกมันสิได้พากูข่อยได้รับข่อยรับเอาอยู่นี่ไม่อยู่นี่
เอาน้ำฮอนเอาฮอนเด้อฮะฮอนใหญ่เฮียไหม
แต่ว่าแต่ แต่ว่าต่อกัน
ฮ้อนสิวะ
บ่แม่นฮอนจังซี่ไหม
ต่อ ได้แต่ว่า หันมัน
บอกว่ามันดี
ตัวปัญหามันคือเอาหากมันนี่ฝอยมันออกนี่ล่ะ
ครับรถ
มันมีขี้ดินหลายห
ยำกังครับผมั
นบ่บ่เอาลงน้ำก่อนมันเฮ็ดยาก
ครับเจ้าของพื้นที่บ่อยู่บ่าวหอยไปใส่
เอาลงใส่ละน้ำ
บ่
น้ำมัน
ใส่เบ็ดบ่
ต้องโคดขึ้นมันไว้ขุดขึ้นไว้ขึ้นไว้ไว้
ใส่เบ็ดไว้อยู่ตอนนี้
ให้ให้
ให้มันฝนซาออกก่อน
ให้เออคนสาวเนาะ คืออยู่
แต่ว่าดินท่ามันบ่คือนี่ล่ะ
น้ำปลาแดกบ่
งานเดี๋ยว
มีแล้ว
บ่อยากออกปานใด
แล้วดินมันมันเป็นดินสิ
กั้งตัวนี้เบา
ดินกูเป็นดินสิเด้
แม่นครับ
โอ้ยยังสีตะหนามัน
นี่น้ำปลาร้านะเจียว
มันใต้นี่ก็เหนียวติ้วคือกันหรอก
บ่มีเนื้อเลยครับมีแต่กั้ง
อันที่ว่าท่ามบ่เนาะหันบ่เป็นท่ามซ้าย
บ่อยากเป็นสะกั้งดอก
เอาไปเอา
ไผว่ามีแต่เนื้อบ่เสียดอก
เอาฝรั่ง
กั้งกั้ง
ฝรั่งไปเลย
บางแน่แม่งพงมาน้ำ
ไอ้จีนี่
เลือกจากเนื้องเนื้องเนื้องเพื่อน
นี่นี่
หนึ่งหนึ่ง
ให้ให้เว้าจังไหนนี่
ฝรั่งไปเลย
เอาธรรมดาอีกละ
นี่ครับ
สวัสดีอีส
วัด
น้ำ
ว่าเสิร์ฟวะ
บ่
โอ้
วอเตอร์แข็งก็
แม่นสารคาม
บ่บอกไผดอกเว้ย
มีด้วยล่ะ
เอาน้ำไม้
บอกว่าฝรั่งนี่
อืม
เอาละไว้โอ้ยเจ้าก่อน
โอ้มีน้ำปลาแดกตั้งแต่
อะ
โอ้นี่ครับ อาทิตย์
อืม
รสจัดหน่อยนะครับ
อาปฏิเสธสะสมน้ำใจ
คือเราแต่ว่า
ได้
นี่ผม
ส่วนมากกู
ได้ได้
ตะไคร้พร้อมครับ
ไปให้สี่ร้อยสี่ร้อยแล้ววะส่วนกูข่อยจ้างไปเด้จ้างไปขึ้นไม้น้ำ
แซ่บอยู่
นี่
น้ำปลาแดกเด็ดสุดเลยเด้อ
มันยังหาคนงานง่ายไหม
ผักหลายพร้อม
แล้วเสียรถขีบอะมั้งแล้วเสียรถขีบอะ
เออ
เมียงพักพร้อมครับปาดลงเลยเซฟคน
อาตัดกัน คือค่าเลื่อย
เสียบ
โอ้โเซฟจะบ่ได้
ธรรมดาค่าเลื่อย
แล้วก็เสียบเสียบอยู่
มาไง คือถอดแต่เซฟได้บ่รู้ลง
แต่ว่าผู้ข่อยบ่ขาดมือละห้าร้อยผู้ข่อย
แม่บ้านมาอยู่
เสียบอยู่โรงพยาบาล
เอาเอาน้ำลง
เซฟโรง
ตัด
ได้บอก
พยาบาลอยู่
ผู้ข่อยอยากจับสุด
จะเอาแต่น้ำนุ่มก็ได้
เอาเอาสุดเลย
เออก็
ตัดได้หลายก็ได้หลาย
เอาลงเลยบีบมันก่อน
อืม
ตัดใหม่
เดี๋ยวแต่มันบ่
พอ
แต่
หวานบ่
กันพอกัน
ว่าบ่มีไม้ให้ตัดพุ่นเด้ล่ะ
เอาหัวมัน
มันอยู่น้ำคนขึ้นครับคนแก่
ดีแล้วแนวเด็ด หน่วยเดียวก็พอแล้วมั้งนาวบ่าวพุ่มเลยครับหน่วยผมใหญ่เองเนาะเงียนบ่าวพุ่ม
ตัดใหม่ได้นี่
เน่าหอมพอตัวนี้
เดี๋ยวเราเสียไหนเดี๋ยวถามเราก่อน
เจ้าต้องตัดไว้จังจ้างคนไปขึ้นต่างหาก
ไรเม็ด โอ้น้ำบ่หลายตัวนี้
มันสิประหยัดกว่ากันอะ
สัญญาณระบีเอาแท้อยู่ดี
ตากระดีฮ้อนไว้อันนี้ละ
ผงมีบ่
ดี
ตัดผมฮ้อนไว้นี่ละ
แต่ว่าไว้กัน
พริกผงนะ
ว่า
บ่
มันสิซาแต่ซุ่มมันเนี่ย
ตัดลงมา
มันถึงบ่ล่ะพวก
ซุ่มไปเฮ็ดนี่ล่ะ
บ่ดี
เจ้า
บ่
หากิน
เจ้าสิได้ขายมัน้บ่ล่ะ
โอ คอย
ลอกหากินกลับเลยไหม
มันนี่ ในลูกค้านี่มันสิน้ำหนักมันสิลดไว้ต้องตัดหล่ะเปล่าไปขายมัน
โอ้
รสดีอ้นผงชูรสจัดให้แน่น
น้ำจะบออกเนาะ ถ้า
อันเกินสองมือคือน้ำมันจะออกแล้ว
ใครอยากมักแบบใดเออ เอาเลยครับจัดเลย
เออ
เกลือได้หรอบ่
ใหม่ๆเลยบ่
เกลือคอยแซ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เกลือเกลือเพิ่งใส่ไรเกลือเกลือเกลือเพิ่งใส่เพราะว่าแซ่เกลือแล้วผมเห็น
แซ่อันนี้อยู่
ไปว่า
โอ้
โอ้ย
ย
ฮะโอ้ลืมเดี๋ยวเบิ่งครับ
โอ้ นี่ว่า
ตาย
ตัดไว้ล่ะก็ได้บ่
ห่วยจัดจ้างเดียวดิ
ตัดไว้มือหนึง
ถ้าบ่แซ่บนี่
โอ้ยจะกี่วางได้แล้วครับเออเลย
มือหนึงต้องขึ้นไปก่อนมือแรกบ่ต้องไปแก้มือที่สอง
มาซิมมึง
บ่ต้องไปหาหมอคือเซฟครับผมเซฟเซฟบ่แซ่บกินข้าวบ่แซ่บเลยไปหาหมอครับ
บ่ต้องไปแก้ มันเดี๋ยวกะว่าเอาตัดให้มันเอาบ่เบิด มือหนึง
ได้รสดีพ่อม
อันนู้นเรื่อยสองตัวเลย
ใส่เบิดแล้วมีแนวใส่อันไหนใส่เบิด
บ่เอิดผู้ที่ไป
เดี๋ยวแต่ครับ
ขาดจะบอก
เอาแบบเปรี้ยวๆเนาะ
พี่ถ้าพริกผงมันมีสุด
เดี๋ยวถามมันก่อนมันได้คนหรือบ่เดี๋ยวถามมันก่อน แต่ว่า
มีดนี่ก็
อันว่า
อย่าเกลียดให้กันเด้อมีดไอ้เบาเนี่ย
อัน บ้านคำค้า
แล้วเลยเด้อนี่
แม่นแม่นเข้าบ้านกันค่ะ
บ้านคำค้าคือเขาบ่ได้
บ่ถ้าเขาทั้งเขาเนี่ยมันเขาอะไรมันได้ขี่เรือขาม
โอ้เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดที่นี่
มันเป็นเกาะ
ขยำเลยบ่
ขั้นนะ
ไปทางบ้านคำค้านี่
แม่
เอา
ถึงบ่แล้วพริก
ยังว่าพี่เด็ดพี่
มันเลยวัดไปอีกบ่
จับรวดแล้ว
โอ้ยกินกับหมด
บ่รู้ บ่เคยไปทางไหนเทื่อมีแต่ขามไปทางบ้านเขานี่มีมีทั้งน้ำนี่
บ่มีนะทางนั้นนะ
คือขาวเอิดเติดแต่
ไปอยู่
กองทัพบกหมดเด้อเนี่ยมาเนี่ย
คือขาวใช่ปะ
ไปก็ไปอยู่เนาะบ้านคำค้า
แม่นบ่ล่ะไอ้เบาคือขาวแท้
แล้ว
แม่นสูตรบ่ล่ะ
มันก็เที่ยวไม่ขับมาได้เที่ยวขับไม่ขับมาทางไหน
เอ๊ะสูตรนี่แหละเขาเอิ้น
สิแซ่บอยู่
ไปทางไหน
สุ
หอม
แสดง
รสหมดอ่ะ
หมดได้ล่ะ
ว่าทางบ้านคำค้าใช่ไหมถ้าบ้านเขานี่มันได้ขี่เรือไป
คือสิหวานนัวเลยเหรอ
อะไรรถเขาได้อยู่
เออลืมอันนี้อยู่
ก็ยังมีบ้านเฮาที่เข้าไปบ่ได้บ้านเขาค่าเนาะ
สิบล้อ โอ้ยมันเป็นเกาะอะไรยังล่ะ
บ้านเขาค่าอันตัวเป็นเกาะ
โอ้บาทหมูบาท
ไว้เอา
อันน้ำท่วมมันยังเป็นเกาะ อันน้ำมาท่วมมาเปลี่ยนดิ
บ่ อันที่เพิ่นน่ะมันเป็นเกาะที่เพิ่นน่ะ
พ่อก็ใส่อีกได้
ลูกปลาผือหลาเกิดบ่า
ชิมก่อน
มีอันนี้อยู่
เตรียมใส่ตัว
โอ้ไปแล้วบ่
ไปขึ้นว่าได้นี่
สมขาอย่างเดียว
แห้งสมแห้งดี
ผมไล่บ่ดีเด้อ
ไปทางบ้านคำค่ามันก็บ่ได้ขี่เรือแล้วไปทางบ้านคำค่า
มันเป็นหยังเจ็ดเขียว เอาซิมครับซิมซิม
ข้อยก็เคยไปอยู่เนาะหาบอกเอ้ย
มันบ่แม่นซิมนะรุ่นนี่
นอกจากไปฮอดบ้านเขาแล้วจึงขี่เรือเข้าไป
กิน โตละคำคำมา
โอ้
อันนี้เลยครับ
มีตัวใหญ่เพิ่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยำมันบ้าน
อืมยำคั่วคั่วไทยรสครับมื้อนี้
นี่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  กับแกมเลยวับวับต้นพัก
อ๋อ
นี่พัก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 โอ้ย
เอ้ย
มันเป็นหยัง
โอ้ยลูกตกเงี้ยน
ตายตาย
แล้วที่นั่น
แล้วล่ะ
ถุงบ่ขาดบ่
เอาไหม บ้าเท่า บ้าเท่า
โอ้
บ้าเท่าจัดเข้าไป
เงินกันนะ
นี่ปีก็มี
ปีไก่
อืม
อืมแล้วปีกอด
เดี๋ยวนะ
อยากบ่เข้าเนื้อปานใดเนาะ
แม่นอันนี้มันอยู่เขาหรอก
แต่ว่า
ใส่ใส่ดอก
บ่บ่เผ็ดอีหลีล่ะ
ผักเข้าขาเอาบาดเดียว
หน้ามันไหม
บ่ได้กินหยังเลยได้กินผัก ได้การหรือเปล่า
บ่เผ็ดปานใดไหม
บ่เผ็ดไหม
บ่เผ็ดมันมาจีบ่เผ็ดอยู่นี่
พริกผงพริกผง
ว่ากูเสียมาเสียอะไรเหรอ เราเป็นหน่วยก็ได้ตัว
อืม
ดีได้เด้กังมันทะกีเด้
อืม
นี่ตัว
ใส่เลยใส่เลือด
เอาจังสีตัวเนาะยังสิเผ็ด
บ่เขาอีก
บ่เข้าเนื้อปานใด
เขาว่าเขาก็สร้างดูแต่ว่าเบิดมื้อนี่
เบิดแน่นอน <laughs> กับแก้มสั้นดีครับ
กั้งได้หากินยากเด้ครับผม
โอ้ตัวอะไรนะบีบใส่ขางนึงเลย
สำหรับคนอีสานบ้านเฮาน้อยเบาเนาะ
อืม
บ่เคยกินกั้ง
บ่เคยกินแล้ว
มัน
เคยกินแต่สะกั้ง
อาจจะเคยแต่ว่ามันปีละเทือสองเทือ หรือว่าสามปีเทือหนึ่งจีนะ
เออทุบใส่อีกแน่เห็ดพริก
นี่ดิ
เงาลงอีกนะ
เอาทุบใส่ใส่
อืม
น้าอีกบ่
อืม
น้า
อืม
ทุบอีกรวด
ก็ได้
เข้าอยู่
แม่นเนาะ
ทุบอีกรวด ทุบพริกใส่ไป
ทุบหยังซอย
นะครับ
พี่ขึ้นหน่อยเท่ว่ะ
โอ้ยคนลืมเอาหอมใส่ซะล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยว่าอยู่คือบ่สีว่าบ่มีสีไอ้แตะอยู่
วาย
<laughs> โอ้ยลืมครับ
ฝ่าพูดเว้ยจักฝ่าไปใส่ดินี่
เอามันอยากกินเนาะ
เนื้ออาหารขึ้นนะบ่
อะไรวะ
น้ำลายแตกแล้วเนาะเฮ็ดขั้นไปก็
จากเดียววัน
เบา
จ้า
อันไปร้านรถเด้อ
ได้ไร
ว่า
มองนี่ไปเอาเอาออกเฮ็ดเป็นไม้ไหมเป็นเขียงพวกนี้
โอ้โห
เอาเอ้เขาเฮ็ดได้นะ
เอาในการด้วยกันได้เหรอเนาะ
เมื่อไม่ต้อนแล้วไม่แก้ว
บ่ไม่ไปให้มันช่วยได้สมองรถไหม
ขั้วท้ายรถก็โอเคเลยล่ะนี่แหละครับแบบนี้
อาจจะให้ดีเอาไม้เข้าไปไหมนี่แม่
เปเปเปเอา โอ้ยหาคนเอ้ย
ทุบเอาเฮ้ย
เขียงเขียง
พี่ไหม
ว้า
โอ้เรือเกียงมาติดมานำ
มันสิเบิดเลยล่ะ
อ่ะมาปัดดีกว่า
ขนาดปาดไว้ให้หลายอันละมันก็บ่เอาใส่รถกะจักสิให้เฮ็ดจังไดล่ะ
เออ
เอายำโดน
ไม่ขามยังดี
แม่นเดี๋ยวจะข่อยสิเอาเฮ็ดหูหอยใส่นั่นเจ้าของมันหุ่นได้อยู่นี่
ครับ
คือยังอัน
ต้นมงยางนี่ขอจะเถียงเรื่องต้นมงยาง
คือยังรถเขาเจ้าใส่โดเรมอนเนี่ยบ่
มันแบบซอยอยู่
หัวต้น
อ่ะซอย
เลี้ยงไงกรอบเลย
โอ้ยผมขอเสียงนะพี่เกผมขอโดนนะผม
โอ้ของลูกเกอร์คุณจักวะมาเลย
มามาดกเกลือมา
กินได้
มามามา
มามามา
มาครับมา
คือบ่คุกกี้เนี่ย
เอาไทยคลิปผมอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มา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 
คุกกี้เนี่ยคุกกี้เนี่ย
มาไหนมา
รถไปเล่น
คิดว่าอย่างมากน่ะไม่ใช่หรอ
มาใส่แล้วเกลือแดงไก่เนาะ จักเลย
มาครับมา
เออ
อืมเอา
เพื่อพวกเขาเองวะเฮ้ยเนาะ
แต่ว่าคอย
โอ้แต่แซ่บแต่ว่า
เอาไปเอาไป
คอยแยกเขาเลยคอยสลับเขา
อ่า
อืมอืม
เอาเลย
ว่า
มา
นี่การแสดงความตัวนี้
อืม
แบบเลย
มันบ่เป็นบูมเลยนะ
กันนะ
แม่นลูกเกอร์เขามาเขามา
ทีนี้จะค้ำกันนะ
ไม่อย่างนี้เหรอ
เอาแม่
มันสิคือคำเก่าวะ
เอาไหมครับเอาไหม แบบนี้แหละขั้ว
บรรยากาศฝนตกความโคตรได้
ขั้วลังรถ
มันโคตรระบบเมนุษย์ระบบ
ฮะ
ท่านมนุษย์อยู่
บัว
มนุษย์เนี่ย
โอ้จันบ่เผ็ดดีแหละ
จะไปบอกสอดมานำ
เสียดาย
พี่ผง
พอดีแล้วเจ๊
โว้ย
บ่บ่บ่
ครัวค่ะครัวแน่ผู้
อย่าไปเว้า เอ้า
เอาไปหันละเอาไปเอาไป
พอดีค่อยว่าค่อยเพราะว่าก็ยังพริกกับ
เพราะว่า อาจจะได้เพชรบ่ยาก
บอก
เอาสาย แนวครัวโอ้แนวคน
นี่เด้จะไข่หลายเถอะ
แนวคนสาย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เออ
เพราะว่ามันเป็นย่ำแบบบานๆเฮา
เอานี่ครับแนวคน
โอ้ยได้เสก
แต่ว่าอย่าเอามือขันทอนล่ะ
ฝรั่งพูด
แล้วก็ได้บรรยากาศช่วงไร่
แล้วไปทางพุ่น
เพราะว่าที่ได้เลียดใส่พร้อม
ช่วงหน้าฝนตกพร้อมไหม
เขา
เอาไปนุกเล่นไหมเนาะ
ได้การอยู่
คมคักกะเด้นั่น
โอ้เพิ่นนี่ยาด้วย
เอาไปเลย
นี่
เนี่ย
บัง
อันระวังตะก้นมันเด้อ
บังพี่อันนี้ก็มีฟังนี้ก็มี
แข็งคือเหล็กเน้น
เอ้ยจัดเลยนะ
เออสายปี
อันนี้นี่อันนี้เนี่ย
นี่อันนี้ของไอ้ของไอ้อันนี้
โอ้คือเหลือแต่
นี่เขาเกี่ยวน้ำ
เลยซิมเลย
ห่างว่ะใช้
ปีไหมวะ
แหงกินคือเป็นตาย่านเลยว่ะ
เออ
แหงน่ากลัวเกินบางนี่ว่ากู ก้มว่ากูที่
อืม
เฮ้ย
เอาไหมเอาเลยเอาเลย
เอาล้างมึงล้างมึง
มันกินคักปานนั้นหรอเคย มันเฮ็ดน้ำหยาดหยาดอยู่เนาะ
ผู้ใดล่ะ
เฮ้ยสายปี
ตายบ่ โอ้ยฝรั่งอันนี้คือกินจังซี่วะ
ฝรั่งเนาะ
อ่า
สมมาก
เดี๋ยว
นี่ครับเมียงเมียงไป
กินเลยบ่
อืม
พร้อม
เอาขาหนอก่อน
กินเลย
ออกดังแล้ว
อืม
กินบ่ได้ขามันนี่
เฮ้ยอย่าไปหาเฮ็ดเด้ได้ไปปลาอย่างที่ยังรถที่ยังเงินเสียใจเด้
ได้การอยู่
โอ้ยยันแมงพุงหมามัน
ใจการอยู่ หอมผักอีเลือดไหมไอ้
แม่แถวแมงพุงหมามันสิเมียนคน
เดี๋ยวแล้วนี่แหละกินแบบนี้ละ
บ้านๆเฮาเลย
แมงพุงหมาก็มีเด้นั่น
ซีฟู้ดได้เด็ดเจ้าเลย
ไม่ไม่เอาน้ำไอ้อันนี้
มันมันจมบ่
น้ำน้ำน้ำ
อืมครับกินแบบนี้ครับ
ต้องผักหลาย
เอาไหมเอา
ง่ายสัสๆนี่สิละ
ที่ไป
โอ้
ว่าด้วย
โอ้ย
บอกบอกว่าพัน
กันนะครับ
เอาเริ่มต้นเลยเอาเริ่มเลย เริ่ม
เอ้าโมโหเริ่มไม่ใส่
ครับเริ่มครับ
บ่แล้วแต่ ว่าให้เอาคนมันออกว่าให้
อย่างแรกเอา
มึงยังมาปักมือ
แต่วันเลย
เอาเทียบเลย
บัดนี้เมนูหยังเฮ้ยปากเป็ดบ่
ปลาเป็ดทอดพร้อมครับ
ปากเป็ดทอดบัดนี้
กบทอด
แก๊สก็ซื้อมาแล้วแก๊ส
อืม
โอ้แก๊ส ขอบคุณไอ้ไม้ครับ
มันจะไม่ได้ขึ้นเตียงบ้าบัดนี้
อืม
อ่าขอบคุณไอ้ไม้เอาแก๊สมาให้ครับ
เนี่ยเขาซื้อ แก๊สมาล่ะอืม
ซื้อแก๊สมาแล้ว
อันนี้กุ้ง
เอาไปเลย
โอ้ให้ได้บ่
ฮะ
ตั้ง
ไม่ได้ให้
โอ้
มือไหนบ้างมาเอา
ระวังสัตว์นะแม่ ระวังไห้เลยดิ
ให้อยู่ให้กินนี่กินเลยครับ
อืมเดี๋ยวเฮ็ดอยู่นี่ละจังหน่อยจะเฮ็ด
เอาหัว
เมนูต่อเลย
พอเฮา พอเฮาอยู่น้ำกันอยู่แล้วครับ
อืมเมนูต่อต่อไปเลย
ไม่ต้องห่วง
ผมซื้อหัวเป็ดกับคอเป็ดกับอันนี้มาพร้อม
เก็ตเฮาเป็นตะพ่อบ่ล่ะไอ้
มีอยู่
ระวัง
โอ้
อันนึงอยู่
ระวังเด้อระวังหางมันเด้อ
ยเขาซื้อมา
อ๋อหัดซื้อมาโอเคเลย
เขาซื้อมา
ขาก็มองเด้อ
แซ่บ
เขาซื้อมา
หางมัน
อะไร
เพราะว่า
อันนี้มัน
หางมันนั่น
อันนี้
มาแม่เขากล้องไหมเขากล้องพี่พี่มันเขากล้องพี่เขากล้องเขา
อันนี้เขา อันนี้เขาเอิ้นกั้งผม กั้งกระดานบ่
ระวังหางมันทอนละ มันสิเมียนเอา
เอานกดิน
อืม
ขาคว้าเลยได้หางอ่ะ
เออจังเด็ดออกเออนั่นแหละนั่นละครับ
สุดๆเลยนี่
เออ
ซ้ำกลางหมดเลยนั่น
ขอซิมคำหน่อยๆเด้อครับเด้อ
หัวกับ เอาเลยครับเอาเลยนั่นครับเมี่ยงนี่
เอาไปเล่นให้ เล่นให้หน้าตัวแม่เอา
กั้งกระดานนี่
หนากลางทะเลคัก
มัน
พริกผงจักหน่อยๆเด็ดสักคนนี้
หัวแล้วยังเจอดีเจพุ่มมา
ดีเจภูมิ
ดีเจ
ยังนับกระเทียมข่อยแตกด้วยนั่น
ให้หอยมายังเจอคักแล้ว ยิงคักก็วานหยัง
นึกว่าไอ้หอยอยู่นี่
แตกแล้วไปทางใด
ว่ามันเขาจำศีลอยู่ เตรียมออกรบอยู่
เพิ่นเขาเขาง่ายได้ช่วงนี้หอย
เพิ่นอยากออกรบย่ำคืนตัวช่วงนี้
อืม
หาล่าเห็ด
อืม
น้ำได้ไหมตัวสต็อปดู
แบ็คกราวด์ข้างหลังแม่เป็นกล้วยไหม
โอ้นี่แหละครับบรรยากาศกินแบบ
ครับ
<laughs> หลังรถ
ถ่ายรถ
กลัวหลังรถเออ รายการรายการครับเฮ็ดนั้นอาจสิบ่หลายแต่ว่ามีเมนูต่อเนื่องอยู่ครับโอ้ยังหลายตัวนี่
เมนูตัวนี้ไม่รู้น่ะ
หลายหลาย
จวดครับจวดจวดจวด
เนี่ยมึงสายเปย์ได้ผมมึงสายเปย์ได้โอ้ยมึงเนี่ยฝรั่งมึงเนี่ย
โอ้ทำ นี่ครับ
โอ้ยมันต้องน้ำไหลแบบนั้น
อืม
เดี๋ยวน้ำไหลนะแม่
โอ้แบบทำไม
นี่ต้องให้สายปีครับเพิ่นกิน
หัวมันหัวมัน
หัวกินโอ้กิน
หัวมันอยู่ในหัวกั้ง
กินเป็นตัวกินเบิดโตแล้วครับอ่ะรอเบิ่งสายสายปีเพิ่นครับเพิ่นจะกินให้เบิ่งครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเอากันเถอะเห็นมากเลย
เนาะ
แต่ว่ากั้งนี่
อืม
ต้องขอบคุณคนเฮ็ดครับเพราะว่าเพื่อสิแกะได้เนี่ยก็
สุดยอดเลย
เออ
โอ้โห
เขาจะเลี้ยวได้
พุ่นครับพุ่นครับเบาพุ่ม
เติบหนึงเด้อ
นั่งแกะอยู่
มามา
โอ้เสียดายพี่เจอผมเลย
เอาเมื่อรวบบาทเดียวมันก็รู้หูออกไปเลยล่ะมือมันหยามือมันหยา
มา เรียบร้อยดี
มันบ่อยากเข้าเนื้อปานใดเนาะแต่ว่ามันอร่อยอยู่
แก้วว่าหยาเลยแก้วว่าหยาจำกุ้งเลยเอามา
อืม
งั้นบ่
มันต้องเฮ็ดรส
โอ้กั้งแล้วยาก
เพราะว่าอันนี้ยาก
บ่ยากบ่ยากจำกุ้ง
ยาก
ถ้าปกติเขาเองตัดออกเลยไก่ตัด
เอาไอ้ไม้ครับไอ้ไม้มาที่นี่ ห่อเลยก็ได้
เฮ้ย
โอ
หางมันนี่บ่ยากนี่หางอยากให้มันออกบีบบีบก็หลับมันก็บีบปื๊ด
้ มันมันลงไปขี้โพบ่ครับนี่
บ่บ่เมียนำหาเมื่อกี้เนี่ย
บ่
มันโอ้ยว่า
กลับบ้านนี่ว่า
<laughs> มีการสำเลียกเบิ่งกันครับผม <laughs> บ่แล้วกัดกันดูอยู่ดอก
บ่ไว้เด้บางนึงบ่ไว้เด้นะว่าเมีย
สองซองเพิ่นน่ะอืม
ใจเย็นใจเย็น
นำหา แน่มึงก็มาเข้าหากู มึงก็นี่
ได้เลยครับ โอ้ได้การได้การ
เดี๋ยว
นี่ครับใส่ตะไคร้หลายๆ
โซ่
แต่แต่ยกแม่งมาขึ้นในเพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
แม่งมา
ครับ
นี่คือยังไม่มา
นี่เด้กังเลยแม่งมา
อื้อ เปิดเลย
ยกขาหนานขึ้นในเบิ่งแหน่น่ะ
จน
ครับ
อันนี้ผมใส่เอ่อ เนี่ยก็ผักใบเลื่อยภาษากลาง
อืม อืม
อืม
ยังคงมาเด้อ
อันนี้เฮ็ดแปลกอันนี้เฮ็ดแปลกเฮ้ย
มันลาแม่งคงมา
ใส่เกลือบ่มาเนี่ยฝรั่งกูกินตัวทีบด้วยบัดเนี่ย
อืม
อืม
ให้ตะบุยพริกไทย
อืม ฝนก็ตก <laughs> รายการครับผม
ฝนตกดีแล้วครับ <laughs>
โอ้ซุ่มใดว่าเอาเกล็ดออกนี่บ่แม่นแล้ว
อืม
บ่มีดอกบ่มีออกเจ็ดออก
<laughs>
เป็นไปบ่ได้
ดูหัวมัน
โอ้ กินแบบ
คือกินมันยัง
บ้านๆเนาะครับเนาะ
บางฝรั่งนะมันยังฝรั่งก็กินตัวทีบตัวแดดแบบว่า
อืม
แซ่บเนาะโอ้ยฝรั่งหัวแดงอันนี้กันล่ะ
อืม ครับ
ปลายปีได้กะเลยหลายปี
นี่ครับวิถีบ่าวไทบ้านเนาะไทบ้านไทบ้าน อยู่ลำทงลำทาแหละครับอยู่ไฮ่นา
เอียงออกไป
กินมาใส่เบ็ดครับผม
เว้ยตบดากเมียงว่ะ
มื้อแลงมันสิบ่ขย้ำกันอยู่บ่
อย่าเด้อ
เมาเขาไปนอนน้ำ
อืม
ระวังให้ดีเขาจบดักได้เหรอเนี่ย
ย่านเมียเมื่อย
อืม เออบำ
โอ้ยมึงยังไม่ได้สุดกู มึงยังไม่ได้สุดกู
บ่แม่นะหอบเอาเงี้ยเนาะ
ไอ้เละ
ขา
ไปเพราะว่าเปียก
นี่
เฮ้ย
มึงนี่นี่
ขาผมสิ
นึกว่าเจ้ามาห้องคือ
มึงนี่นี่ขาวิ่งของหมามันนี่นี่
เป็นไง
มันเปียกมันเปียกนั่งบ่ได้ดอก
มันจะขี้มาอย่างสีได้นี่
กัดเฮ็ด
ห้องห้องเลย
เราเฮ็ด เฮ็ด
กอปากเลยแล้ว
ก็ดิ เดี๋ยวเตาแก๊สไปวางหั่นแล้วก็ดิทอด ล้อมวงกันอยู่หั่น
เบิดโอ้ ยำบ่ได้เลยห่าน หัวปาก
นี่นะครับ
เบิดละครับเหนือเหลือแต่หัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า
นี่ครับ เมนูต่อไปครับผม แต่ว่า
มักมัก
หมักไปก่อนครับผมกบ
อันอันอันกินเมื่อไรครับก็เลยหมักกบไว้ครับ
หมักอัน หมักอันอิหยังก็ โอ้ยอิหยังก็ฮึ
เนี่ย
ไอ้
ไปครับ
กั้งกั้งกั้งยำกั้งครับผม อืม
บรรยากาศฝนตกๆครับ
เนาะฝนก็ตกเนาะก็เลยทีมงานก็หายไปเบิดละป่ะที่นี่ ไม่ยังครับอยู่กับนายอันทั่วครับผม
ครับผมคือเก่าครับผมสวัสดีครับ
แต่ว่าเบาพุ่มเพิ่น
ไปจุดเตา
ไปไปเป็นคนเอาทานอยู่ นี่ครับแต่ว่าอยู่ตอนนี้บรรยากาศอยู่เถียงนาเบาหอยครับผมได้การเด้ เราบ่ได้มาครับผมเบาหอย เพิ่นอยู่ทงอยู่ทาอยู่ให้บัดที่นี่เราบ่ได้มาอยู่หน้านะความหมาย นี่นะครับ
มีข้างหน้าพร้อม
โอ้ หลังคุยกันกินอันนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามเมนูต่อไปครับ ทางช่องนายอันทั่วพุ่นล่ะครับผมผมคิดว่าเพราะว่า เดี๋ยวมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเชฟไซอาจสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อแหล้วครับเพิ่นก็
มือมือมาเกิดมือมือ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยเพิ่นก็สิมาแล้วเพราะว่า
ขอบคุณแม่ที่ติดตามโอ้เทพไทย
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อที่มาคอมเมนต์ว่าให้เชฟไซหายดีไวๆ โอ้สุดยอดสุดยอด ต่างคนต่าง
แฟนแอนแฟน
มีความรู้สึกที่ดีนำกันเนาะโอ้ การในการครับเดี๋ยวเมนูต่อไปผมจะมีหัวเป็ดย่างเป็ดต่อไปพร้อมเลยครับ นี่ครับหน้าเบาหอยครับตอนนี้บรรยากาศอยู่ดีมีครับฝนตกพร้อมเดี๋ยวขอไว้สำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ